ครับ
เจี๊ยเฮ้ยต้องเกินไปแล้วรอบนี้
เดี๋ยวข้อหน้าให้เล่นกันหน่อยละกัน
หัวเข่าซ้ายอย่างเงี้ยเอาหัวเข่าซ้ายมาข้อศอกขวา
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาว POPมั้ยครับผมวันนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วนะครับกับช่องเยอะๆคนเยอะๆแบบนี้ก็ต้องมีเกมอะไรอีกแล้วแน่ๆครับวันนี้ขอต้อนรับคุณแอนโทนี่เวงและคุณเป๊กวง Zeal จากค่าย lomabin
สวัสดีครับ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะไม่เคยไม่เคยถ่ายรายการแบบนี้มาก่อน
ได้ได้
แอนโทนี่เหวยนี่ถือว่าเป็นรายการแรกป่ะ
ครับผมเป็นรายการแรก
เสียงดังนิดนึงครับเป็นนักร้อง
อธิบายกันก่อนปกติเราจะรู้จักคุณเป๊กในฐานะคุณเป๊กวง Zeal แต่วันนี้มากับคุณแอนโทนี่เหว่งและชื่อค่าย lomabin ด้วยอธิบายที่มาที่ไปหน่อยครับมันคืออะไรยังไงครับวันนี้
ก็ lomabin นะครับก็เป็นค่ายใหม่ของพวกเรานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นศิลปินเบอร์แรกที่จะปล่อยเพลงเดี่ยวซิงเกิลเดี่ยวไปนะครับก็คือแอนโทนี่เหว่ยแล้วก็
เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดว่าแอนโทนี่เหว่งใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ทั้งสองรอบเลยพี่
แอนโทนี่เหว่งน่าอยู่แถวๆนั้นนะครับ
ก่อนก่อนหน้านี้จะเล่นมุกเยอะไปหน่อยแอนโทนี่แอนโทนี่เหว่ยนะครับผมทุกคนไม่ใช่แอนโทนี่เหว่งนะครับ
คนละวงคนละค่าย
สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมต้องแอนโทนี่เหว่ย
ครับ
ผมเคยไปเรียนแล้วมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเขาจะแบบเรียกชื่อแบบยากเขาเลยเรียกแอนโทนีแอนโทนีมันมันง่ายแล้วก็เลยแบบติดใช้เป็นแบบมันเป็น เอ เค เอ ในเพื่อนๆจะเรียกกันอะแอนโทนีอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเขาไปเรียนแฟชั่นครับที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ครับผม
สังเกตดูได้จากเสื้อผ้าเสื้อผ้าเขานะครับ
ตอนนี้ก็คือคุณแอนโทนี่เวยนะครับเป็นศิลปินใหม่ใช่ไหมครับตอนนี้มีซิงเกิลอะไรออกมาแล้วครับเนี่ย
ก็คือซิงเกิลแรกครับคือฝืนยิ้มครับผม featuring กับกบแฟตบอยครับ
ยังว่าฉันไม่เคยลืมฉันฝืนยิ้มในใจบอกตัวเองไว้แกล้งทำไม่มีน้ำตา
คือมันเป็นเพลงเกี่ยวกับข้างในเป็นคนอ่อนไหวอะไรเงี้ยฮะแต่ต้องฝืนยิ้มเพราะว่าเรายังต้องไปเจอกับคนที่เราเคยคบกันมาอะไรเงี้ยฮะ
โอ้
โอ้ยแต่กบนี่ก็คนใกล้เราแถวนี้เหมือนกันตอนนี้ก็คือในสตรีมมิ่งต่างๆมีให้โหลด YouTube มีให้ดูแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับเคทีครับวันนี้เรามาแข่งอะไรกันครับ
โอเคครับผมสำหรับเกมที่เราจะมาแข่งขันกันในวันนี้นะครับผมคือเกมทายหน้าศิลปินนะครับเดี๋ยวเราจะมีรูปทั้งหมดให้ดูสามรูปโดยสามรูปเนี้ยจะเป็นรูปอวัยวะบนใบหน้าของศิลปินคนนั้นนะครับเราจะมีรูปของดวงตาจมูกและก็ปากอวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมาจากคนละรูปเดี๋ยวเราจะเปิดไล่ไปทีละรูปถ้าตอบได้ตั้งแต่รูปแรกคือรูปดวงตาจะได้ไปสามคะแนนถ้าตอบรูปเปิดจมูกขึ้นมาแล้วจะได้สองคะแนนส่วนถ้าเปิดรูปสุดท้ายแล้วตอบได้ก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับผมส่วนในข้อที่ไม่สามารถมีใครตอบได้เลยข้อนั้นก็จะไม่มีใครได้คะแนนไปนะครับหมวดที่เราหยิบมาให้เล่นกันในวันนี้นะครับผมก็คือหมวดของศิลปินเดี่ยวไทยนะครับผม
ศิลปินเดี่ยวนะโอเค
ศิลปินเดี่ยวพอหลังจากเราเล่นกันครบทุกรอบแล้วเราจะคิดคะแนนเป็นคนๆไปนะครับผมใครที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะของ
อ๋อไม่มีทีมครับ
ไม่มีทีม
ตายแน่
โอเคนะครับผม
โอเคค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาเริ่มที่รูปแรกกันเลยนะครับผมศิลปินคนแรกเราจะเริ่มจากที่ดวงตากันก่อนนะครับ ไปครับ
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยรู้แล้ว
เลดี้เฮ้ยรู้เลยเหรอจริงเหรอ
อุ้ย อุ้ยเปิดมาก็โหดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
Image ปะ
เฮ้ยมีความนะ
อ่ะคุณว่าใคร
อ่าให้ให้คุณเหวยตอบครับผม
อ่ะคุณหวยตอบว่า Image ครับพี่
Image ยังไม่ใช่ครับผม
ผมว่า
ใครวะ
เอาละเว้ย
เฮ้ยอันนี้ยังไม่รู้เลย
เออ
ยังเดาไม่ออก
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะให้คำใบ้หนึ่งคำก่อนที่ไปรูปต่อไปละกันนะครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เป็นศิลปินหญิงตัวเล็กครับผม
ตัวเล็ก
ประมาณ
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูจมูกก่อนอาจจะใช่
โอเคครับไม่มีใครตอบเพิ่มนะ เดี๋ยวเราจะไปที่รูปต่อไปกันไปครับ
โอ้
ตอบครับ
โอ้ย
ใครก่อนใครก่อน
โตโต้ยกก่อนครับผม
ง่ายเลย
โอ้โห
พี่ลุลาครับ
เออ
ถูกต้องครับผม
เออจะตอบตั้งแต่ที่ใบเมื่อกี้แล้วแต่ไม่ชัวร์ไง
พี่รูปหนึ่งกับรูปสองคือคนเดียวกันเหรอครับพี่
คนเดียวกัน
อ่
แล้วรูปแรก
ขอดูรูปหนึ่งหน่อยครับ
เออรูปหนึ่งอ่ะแบบไม่คุ้นเลย
อยากดูหน้าเต็มรูปหนึ่ง
ไม่ใช่เลยอ่ะ
อ๋อแบบเป็นลุคไม่มีหน้า
คนละลุคครับเป็นคนละลุคกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ศิลปินคนที่สองนะครับผม
โอ้โหกดเลย
อุ้ย รู้รู้โอ้ไม่ทัน
ใครก่อน
น่าจะพี่โต
เพราะว่า
อ่า
โอ้โห
พี่สแตมอภิวัตครับ
พี่สแลมตุม
โอ้ ง่ายมาก
พี่สแตมใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
พี่สแตมชัดสุดนี่คือตาเลยนะ
จริง
สองข้อโต้มึงห้าคะแนนแล้วนะ
เฮ้ย
เอาธรรมดา คือมือพี่นี่คือเมาส์พี่อยู่ตรงรูปมือเปิดมาปุ๊บพี่คลิกเลย
เพราะว่ารู้แน่
ใช่รู้แน่
ตอนนี้โต้นำห่างเลยนะครับผม
มีกี่ข้อคะ
สองข้อมึงดำโด่งเลย
มีสิบข้อครับผมมีสิบข้อ
อื มโอเคค่ะ
เก็บ
พอมีหวัง
ทุกคนยังมีพอยังมีลุ้นกันอยู่
ทีมเราต้องได้สักข้อนะ
เรา
เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะพี่เป๊กเอาหน่อยนะ
เออ ลึกๆลึกๆอยู่ทีม POPมั้ยได้ไหมอะ เพราะว่าแบบไม่ทันอะ
ศิลปินคนที่สามนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมรู้ใครกดก่อนใครกดก่อน
ใครกดก่อน
อะไร
อันนี้
กดเลยนะ
อ๋อโอเพ
โก้ค่ะ
อ่า
เฮ้ยโต้มึงเกินไปแล้วรอบนี้
กดไม่ทันเลยอะ
พี่โตศักดิ์สิทธิ์ครับ
ใช่
ใช่
ชัวร์
โอ้ย
มั่นใจขนาดนี้ก็ต้องถูกแล้วล่ะครับผม
เขากดเร็วมากเลย
สามข้อผ่านไปโต้มึงเกินไปแล้ว
ครับผม
สามข้อผ่านไปโต้นำห่างมากเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวข้อหน้าให้เล่นกันหน่อยละกัน
เออสรุปยาก
มันไส้นานๆจะทำอย่างนี้ได้
เป็นไงดูพวกเรากระจอกไปเลยไหม
ข้อที่สี่นะครับผม
โอเคครับ โอ้โหผมรู้เลย ผมรู้
โอ้โห
ได้ป่ะ
ไม่ได้
อันนี้พี่ปองกดก่อนครับผม
โอ้โหได้เอนโดฟินครับผม
ทำไมไม่ได้เลยวะ กดไม่ทันเลยอะ
ไดโนฟินถูกต้องครับ
เยี่ยมสามคะแนนแรกมาแล้ว
กดไม่ทันเลยอ่ะ
เดี๋ยวรูปหน้าเราลองสลับตำแหน่งการเปิดบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราลองสับจาก
อ่า
เพราะตาอาจจะแบบว่าอาจจะชัดนะตาเนี่ย
บ้ง
เข่าซ้ายอย่างเงี้ยเอาหัวเข่าซ้ายมาข้อศอกขวา
โอ้โห
ไปข้อที่ห้านะครับไปครับผม
อุ้ยอุ้ย
โอ้อันนี้พี่
อันนี้ผมรู้เหมือนกัน
ทำไมช่วงนี้เราแบบว่าเก่งกันผิดปกติโอ้โห
ไม่ได้พูดถึงเอ้ยใช่ไหมอ่ะ กดไม่ได้เลยนะ
คำตอบมันก็เป็นโค้ชของรายการ The Voice สิครับพี่ก้องสหรัฐครับหรือพี่ก้องนูโวครับผม
ใช่
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เผื่อคนนี้ถ้าเปิดตามาอาจจะตายอาจจะทายยากนะ
กลายเป็นเปิดปากมาแล้วดูชัดกว่าเฮ้ยตะวันผม
เอาเหรอ
เอากด
เสนอ
ได้ฮะ
รอบต่อไปจมูก
อ่าได้
เออ
ดูจมูกก่อน
ศิลปินคนที่หกนะครับไปครับ
โอ้โห
ใครก่อนนะ
ทางฝั่ง lomabin กดก่อนครับรอบ
โอ้โห
ครับ เวยได้ครับผม
โอเคฮะน่าจะเป็น V ป่ะฮะ
โอ้โหสุดยอดนะ
โอเคครับตอบ V Violet นะครับผมเป็นคำตอบที่ถูกครับ
โอ้โห
คนนี้ก็จมูกชัด
เฮ้ย
คะแนนเฟ้อเลย
ผมไม่ทันนะผมไม่ทันจริงๆเพราะว่าแบบเมื่อกี้ดูอยู่ใครวะ
รอบนี้เราลองให้คนที่ตอบถูกเลือกดีกว่าครับว่าเปิดส่วนไหนก่อน
อ่าเออดีดี
เหลืออีกสี่รูปคือรูปนี้ฮะแล้วก็แบ่งอีกสี่รูป
เปิดเลือกเลยว่าจะให้เปิดตัวไหนก่อน
เอาเป็นปากก่อนดีกว่าฮะพี่
ไปครับ
เฮ้ยกดทำไมวะยังไม่รู้เลย
อ้าวกดแล้วครับได้คิวก่อน
โอ้กดไม่ได้
โตโต้ก่อนครับผม
เออเออเออรู้อ่ะ
เฮ้ยใช่เหรออันนี้ไม่รู้เลยขอตอบเออคุณลิเดียฮะพี่รู้เหรอ
ลิเดียไม่ถูกครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนู้นก็รู้แล้วทางเป๊กก็รู้แล้วอ่ะ
ใช่ปะเนี่ยคนเดียวกับที่ไอ้คิดปะเนี่ย
ใครได้ต่อใครได้ต่อ
ใครใคร
เดี๋ยวขอนับใหม่ดีกว่าเดี๋ยวนับใหม่แล้วค่อยกดยกมือพร้อมกัน
เฮ้ยลุ้นเน็ตอีกแล้ว
เขียนนะครับหนึ่งสองสามยาก
โอ้ยเอ้ยได้เว้ย
เอ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ครับเอ้ยได้
เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยจะตอบถูกหรือเปล่านะโบกี้ไลออนปะคะ
โบกี้ไลออนเป็นคำตอบที่
เขามีพี่สาวนะ
ว่าเนาะ
วาน
ถูกไหมคะ
ครับถูกครับ
เอ้าถูกถูกใช่
เออว่ะทำไมผมไม่คิดถึงคนนั้นนะ
ได้แล้วค่ะได้คะแนนแล้วค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้คะแนนโต้ก็ยังนำ
โต้นำอยู่ใช่
แต่ทุกคนยังมีสิทธิ์ตีตื้นนะครับผมเรายังเหลืออีกสามข้อด้วยกัน
คือจะชนะโต้นี่คือต้องตอบถูกทั้งสามข้อว่างั้น
ใครจะไปทำได้
อ่าให้เอ้ยเลือกครับผมจะเปิดส่วน
อ๋อโอเคค่ะงานเอ้ยเลือกตาก็ได้อะกลับมาตา
อ่ากลับมาที่ดวงตาก่อนนะครับ ไปครับ
ไป
โอ้โห
โอ้ยเราเลย
ใครครับใครครับโอ้โหอดแดง
คุณเว่ยครับคุณเว่ยกดก่อน
ทำไมถึงกดไม่ทันนะ
คุณว่านธนกิจนะครับ
ถูกต้องครับผม
กดไม่ทันนะแบบเป็นคำถามอะคือไอ้กดตั้งแต่เลขสองด้วยซ้ำแต่ไม่ทันนะทุกคน
นี่แสดงว่าคะแนนตีตื้นมาแล้วเหรอ
ทุกคนตีตื้นขึ้นมาหมดแล้วรู้สึกว่าถ้าตอบถูกกันอีกคนละข้อก็จะคะแนนเท่าโต้แล้ว
ใช่
ข้อต่อไปข้อที่เก้ารูปก่อนรูปสุดท้ายครับผมให้ฝั่งคุณเว่ยเลือกครับจะเปิดส่วนไหนก่อน
จมูกแล้วพี่
ไปครับ
เจี๊ยกดไม่ทัน
อันนี้ใครกดก่อน อันนี้โต้กดก่อนครับผม
ผมเองครับ ผมเองครับผมเอง
คือต้องกดไปก่อนแล้วอะ
สงกรานต์โต้สงกรานต์
ไม่ต้องแย่งกันนะครับคุณ
โอ้โห
โต้เชื่อกูสงกรานต์สงกรานต์
สิงโต โอ้โฮพี่
บวกมาขนาดนี้
ถ้าผมเชื่อนี่คือผมถอดสมองออก <laughs> เอาสิงโต คุณสิงโตนำโชคครับ พี่สิงโตนำโชค
พี่สิงโตนำโชค
<chuckles>
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยคือมันแบบต้องกดยังไงให้ทันน่ะ
มันจะไม่ถูกได้ยังไงอ่ะ
ชัดเจนเลย
เรามาที่ข้อสุดท้ายนะครับผมให้คุณโต้เลือกครับว่าเราจะเปิดรูปไหนก่อน
เอา ปากแล้วกันครับ ปาก
ปากนะครับผม ไปครับ
โอ้โฮ ไม่กดแล้ว ไม่กด
<laughs>
ไม่กดเลย
พี่พี่ปองกดก่อนครับผม
<chuckles>
มันจะตอบไม่ได้ได้ยังไง
เออมันจะตอบไม่ได้ได้ยังไง
เออ
ครับ
ตัวผมเองนี่แหละมันจะใครเล่า
เออ
อัลบัมไหนเนี่ย เนี่ย ๆ อัลบัมไหนรูปเนี้ย
อันนี้เหรอ
อืม
ตอนสมัยเป็นละมุนแบนด์ตอนนั้นอันนี้ถ่ายปกเพลงชื่อเพลงว่ารักฉันเถอะ
อืม
โอ้โหจะไม่ถูกได้ยังไง ถูกไหม
โอ้ขนาดนั้น
เย่
โอเคครับผม
รวมคะแนน
โอเคครับสำหรับคะแนนรวมทั้งหมดพี่ปิงปองได้ไปทั้งหมดเก้าคะแนนครับผม
เยอะเหมือนกันนะ
เก้าคะแนนครับ
เออ
ครับเอ้ยได้ไปสามคะแนนครับ
สองข้อเอ้ยกี่ เย้
<laughs>
โต้ได้ไปสิบเอ็ดคะแนนครับผม
โอ้
โอ้โหนำริ้ว
เอาเรื่อง
แล้วก็ทางคุณเหวย lomabin ก็ได้ไปหกคะแนนครับผม
เฮ้ยโอเค
<chuckles> ไม่โหล่ ไม่โหล่
ไม่หรอกไม่
แห้งเลย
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 เฮ้ยมันนานๆมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับผมโดยปกติแล้วพวกเราจะแพ้อีลุยฉุยแฉกประจำเลยครับนานๆทีครับจะมีวันดวงดีครับอ่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้เรียบร้อยครับคุณโต้ชนะไปนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปนะครับเราก็ต้องให้คุณเหวยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่
ยังไงก็ฝากผลงานเพลงฝืนยิ้มด้วยนะฮะ Just Smile ฮะ เป็นเพลงแรกเลยที่เราทำกับ lomabin ด้วยกันนะฮะพี่
ครับผมช่องทางติดตามครับผม
ไอจี
ทาง ไอ จี ผมนี่เป็น แอนโทนี่เหว่ยครับ A N T H O N Y underscore ครับ W E I แล้วก็ V X ครับผม
อืมโอเค
ครับผม
ของ lomabin นะครับก็ lomabin Official นะครับแล้วก็เพจ lomabin แล้วก็ฝากกด Subscribe ใน YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันให้เรียบร้อยกันนะครับทุกคนนะครับอ่ะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับแอนโทนี่เหวยนะครับผมคุณเป๊กวง
ได้เลย
Zeal นะครับจากค่าย lomabin มากๆนะ
ขอบคุณป๊อปไม้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
นะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นะครับอย่าลืมตามไปกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับทั้งของทาง lomabin ทั้งของคุณแอนโทนี่เหวยนะครับและทางเราด้วยนะครับ POPมั้ยนะครับผมอ่ะร้องเพลงทิ้งท้ายรายการให้หน่อยครับคุณคุณเหวย
อืมทิ้งท้ายรายการนั้นค่ะ
ยิ้มนะฮะฉันฝืนยิ้มในใจบอกตัวเองยังไว้แกล้งทำไม่มีน้ำตา ฉันฝืนยิ้มในใจทั้งที่รู้ว่าเธอคนดีไม่คืนย้อนมา ฉันเหมือนเข็มนาฬิกาที่ยังเดินหมุนไป แต่ภายในใจยังรักแม้วันนี้เธอไม่อยู่ แต่รักของฉันยังอยู่ เหมือนเดิม
เย้ขอบคุณครับ
สุดยอดค่ะ
ยอด สุดยอด
เจอกันใหม่คราวหน้าครับพวกเรา วันนี้ไปกันก่อนแล้ว สวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
Popมั้ย